พาชวนชมที่นี่เป็นยังไงบ้างกับโรบินสัน
โอเค <laughs> ก็สำหรับโรบินสัน Department Store ผมก็ประทับใจกับมาก ๆ เลยกับแคมเปญที่เขาทำให้การตรุษจีน
ตรุษ
งานตรุษจีนมันน่ารักขึ้นมานะครับเขาเอา
อืม
artist มา collab เนาะแล้วก็ทำเป็นแบบตัวละคร แล้วก็แบบเลือกสีที่แบบ เน้นความปังความเฮงสำหรับคนที่มาเดินด้วยนะครับก็แบบเออเดินแล้วแบบ สามารถแบบ enjoy ทั้งตัวละครก็ได้หรือว่าแบบมีสินค้าต่างๆ ที่แบบเลือกสีไว้แล้วว่าอันเนี้ยปังสำหรับปีนี้อะไรเงี้ยซึ่งอาจารย์คทาเป็นคนเลือกให้
อืม
แล้วก็มีทั้งโปรโมชั่นด้วย แล้วก็คือวันนี้ activate วันแรกเรื่อง e-receipt
EDC ใช่ฮะ
ก็คือสามารถมาช็อปแล้วก็ลดหย่อนภาษี
ค่ะ
ณวันนี้ได้เลยครับผม
ครับ
อย่างเวลาเดินแล้วเราติดใจอันไหนบ้างที่เราอยากจะต้องสอยกลับ
คืออาจารย์คาถาบอกว่าคนเกิดปีมะแม่
อืม
ปีแพะ บอกว่าต้องมีม้าที่ทำจากคริสตัลคือของผมมาเกิด
หรือ โลหะ
ปี34
ครับ
อืม
เป็นแบบเป็นแพะทอง
อืม
เลยต้องเป็นแบบเป็นโลหะเป็นแบบเป็นม้าโลหะที่มีอานหรือว่าเป็นคริสตัลใช่ก็เมื่อกี้แอบเห็นอยู่ข้างบน
เออต้องมีอ่านด้วย
คือถ้าใครแวะมาก็คือสามารถซื้อได้เลย
เราก็เป็นสายมูอยู่แล้วด้วยนี่ใช่ไหมล่ะบ้านเรา
ไม่ใช่เลยเป็นคนแบบวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์โอ้โหบ้านเราก็เยอะเหมือนกันนะน่ะ
<laughs> นี่มามาด้วย
สำนักเหรอ
วิทยาศาสตร์แต่เห็นว่าพี่มิว
อ่ะ
มีทุกอย่างอย่างที่อาจารย์
เรียกว่าตำหนักฮะ
ตำหนัก
เรียกว่าตำหนัก
ไปเยี่ยมเยียนตำหนักมายังฮะไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ตำหนักครับ ก็
เยี่ยมเย็นบ่อยครับ
อย่างของพี่มิวอย่างของพี่ตุล อย่างของพี่ตุลมีอะไรบ้างที่อาจารย์แนะนำไหม
พูดชื่อผิดเลย
ครับเขาก็บอกว่าให้เปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์เพราะว่าแบบรับปีใหม่เนี่ยก็ต้องการพลังงานใหม่ๆแล้วก็แบบให้ใช้แบบสีอย่างวันพฤหัสเป็นสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็โอ้สีมันยากประมาณหนึ่งแต่ว่าสำคัญเรื่องการจัดเรียงด้วยให้มีพื้นที่ของแบบเงินใหม่ๆให้ไหลเวียนเข้ามา
อ่า
อย่าแบบให้มันแน่นไปให้มันแบบเว้นช่องว่างไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างด้วยความที่เราเป็นคู่กันเขาอาจารย์แนะนำไหมว่าต้องมีอะไรส่งเสริม
เขาบอกว่าก็ ถ้าใช้แบบเป็นคู่กันเนี่ยให้ใช้กระเป๋าตังค์แบบสมมติคนเกิดคนละวันน่ะก็ต้องใช้แบบนี้แบบนี้มันจะได้แบบได้ใช้เงินของอีกฝ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ย
อันนี้คือถูกใจพี่ตุลเลย
อันนี้ไม่อันนี้คือจำมาแล้ว ว่าวันพฤหัสถ้าเรื่องความรักเนี่ยเป็นแบบสีขาวเขียว ถ้าสมมติเราใช้กระเป๋าตังค์สีขาวหรือเขียว จะได้ใช้เงินแฟน
ก็คือข่มกันไปข่มกันมาเหรอ
ต้องห้ามใช้สีเดียวกัน
แต่ว่าที่เกิดวันเดียวกันครับก็เลย
แต่นี้
อ๋อ
แต่นี้จองสีขาวนี่จองสีขาวแล้ว
ก็เลยยากนิดนึง อ๋อเหรอ
อ่า
เออ
หรือจะใช้เป็นอันเดียวตรงกลางไหมอันเดียวตรงกลางแล้วก็จะได้กอง
แล้วของ
หรือใช้กระเป๋าเดียวกัน
กลางอะไร
เออ
กระเป๋าเดียวกัน
แล้วตกลงวันนี้ตกลงวันนี้ใช้เงินใครกันแน่
จบ
ตอนนี้อะครับ
เออ
ก็สลับกันแล้วกันครับ สลับกันใช้สลับกันใช้
สับกันใช้สับกัน
เออ
แล้ว
ใช้
อยากให้เชิญชวนมาเดินช้อปปิ้ง
สรุป
ครับ
รับตรุษจีน
ก็สำหรับ ทุกคนเลยที่แบบว่าอยากเฉลิมฉลองตรุษจีนปีนี้นะครับด้วยพลังงานใหม่ๆด้วยความเฮงความปังเนี่ยโรบินสัน Department Store ก็ได้รวบรวมนะครับผมพลังงานดีๆแล้วก็สินค้าที่แบบเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับผมมาที่นี่แล้วก็เขาทำเตรียมคอนเทนต์เตรียมโปรโมชั่นต่างๆไว้อยากให้มาลองดูแล้วก็พาคนที่คุณรักมาช้อปปิ้งไปด้วยกันก็ได้ครับ
ใช่เลยครับผมก็มีทั้งเกมด้วยมีทั้งโปรโมชั่น
ครับ
มีทั้งตัว art gallery จากคุณนิวเยียด้วย ก็คือสามารถเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปได้ มาทำคอนเทนต์ มากิน
อืม
มาช้อปปิ้ง ใช้จ่าย แล้วก็ได้ลดหย่อนภาษีด้วย
ลดหย่อนภาษีด้วย
จบในที่เดียวเลย
อย่างมาช้อปปิ้งนี้มีทะเลาะกันไหมว่าเถียงกันว่าอยากได้อย่างนู้นอยากได้อย่างนี้
อ๋อก็ไม่ครับผม
พี่ว่าให้ตุลพูดก่อนเดี๋ยวตุลดูอยากจะพูด
อ๋อ
ให้ตุล พูดว่าดูหน้าตุลดิ
ให้เขาพูดให้เขาพูด
อ่ะตุลก่อนเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างแบบ
นี่เห็นไหมพร้อมแล้ว
อย่างเวลาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สนใจคนละแบบผมอาจจะแบบสนใจสินค้าอื่นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะ
อย่างนี้สนใจแบบของเล่น art toy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เกม
ใช่
ต้องลากมาเดินด้วยกันแล้วบางทีก็คือแบบ ใช้เวลานานไปแล้วนะยังไม่ได้ไปสิ่งที่อยากดูเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบผมก็แบบอ่ะงั้นเลือกให้เลยถ้าเลือกให้เลยจบไหมโอเคจะได้
อ่า
move on ไปอย่างต่อไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยเวลาที่
เออเวลาเขาขัดใจเวลาเราแบบสุนทรีในการเลือกแฟชั่นอยู่เขาขัดใจเราเป็นยังไง
ก็ ลากมาซื้อด้วยกันนะฮะ เออ
ส่วนใหญ่เขาจะขัดใจแฟชั่นเราเรื่อง
ใครใครรักใครนะ
เออเรื่องแฟชั่นนี่
อะไรอ่ะ
อ๋อ
คืออย่างแบบผมอาจจะเป็นคนเลือกของใช้เวลาหน่อยนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ คือก็เน้นว่าแบบโอเคถ้าตัดใจไม่ได้เนี่ยพี่มิวเขาเลือกอาจจะแบบเป็น second opinion ที่ดีก็ให้เขาช่วยเลือก
ไม่คือประเด็นเหมือนเขารู้ตัวแหละว่าเขาใช้เวลา
เออ
เขาใช้เวลาในการช้อปปิ้งนาน
อ่า
แล้วผมก็รู้สึกว่าอ่ะก็ให้ใช้เวลาไปเลยเดี๋ยวเราไปเดินของเราเองได้อะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกว่าอยากให้เราเดินด้วยอีก
อ่า
สรุปว่าต้องเดินด้วยกันอยู่ดี
อ่า
เอออยากให้เราแบบเหมือนช่วยตัดสินใจว่าจะยังไงดีแต่ความจริงอ่ะเขาจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วแหละว่าเขาอยากได้อะไรอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อืม
คือถ้าเราอยากให้มันจบเร็วอ่ะเราต้องหาให้เจอเราต้องหาให้เจอว่าเขาอยากได้อะไร
confirm เออ
อ่า
แล้วเราพูด support อันนั้น
ต้องเล่นเกมกันทุกวันเหมือนกันเนาะ
อ่า
อะไรนะครับ
ต้องเล่นเกมทายใจกันทุกวัน
<laughs>
ไอ้จริงๆสมมติถ้าเกิดว่าสมมติว่าเขาเลือกนานแล้วเราไปเร่งเขามันจะมีสายตาพิฆาตมาไหมว่า
สนุกดี ก็ไม่หรอกเขาไม่คนนี่ไงเขาเป็นคน soft
สายตาพิฆาตส่วนใหญ่จากคนนี้ฮะ
หรอพี่คาดยังไง
พิฆาต
พี่คาดเรื่อง
พิฆาตแบบเป็นหนังสีแผ่ออกมาบอกว่าฉันจะไปซื้อของเล่นแล้ว
อาจจะว่าตุนรับทราบตรงนั้น
จะประมาณนั้นครับ
อ่ะแล้วถ้าเขาเลือกของเล่นนานอ่ะตุนยังไงบ้าง
ทำอะไรไม่ได้เลย
อ้าวหย่อนย้อย
ไม่
ใช่ต้อง
ไป
ต้องบอกว่าปกติผมจะเลือกเร็วมากเพราะว่าผมจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วอยากได้อะไร
อืม
ลองทำสายตาพิฆาตให้ดูหน่อยได้ไหมครับตุลเขาทำยังไงเวลาเขาทำ
ทำยังไงนะทำไง
เออเวลาพี่มิวอ่ะ อ่ะแล้วพองี้เราจะแก้เกมยังไงพอเขาทำตาอย่างนี้มา
อันนี้ อันนี้เล่นเล่นละครอยู่หรือเปล่า
แล้วก็ แบบโอเคอันนี้แหละอันนี้แหละเอาอันนี้ดีป่ะดีป่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแต่เวลาพี่มีอยู่บ้านอยู่คอนโดเล่นเกมนานเราก็ว่าเขานี่
อ๋ออันนี้ก็คือ มันจะมี3เกมอะนะผมก็รู้สึกว่าเหลือ2ได้ฮะเหลือ2 มันก็อาจจะแบบใช้เวลาลดลงครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
จะได้แบบมีเวลาคุยกัน อะไรอย่างงี้
แต่เราก็ดุคนนี้ว่าเขาไม่สนใจเราเพราะเขาเล่นเกม
เขาลดแล้วไงฮะตอนนี้
ไม่แต่เราสามารถเล่นเกมไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยได้
ลดแล้ว
ซึ่งสนใจไหนคุยกับเล่นเกม
ทั้งสองอย่างเลย
แต่
<laughs> ไม่ได้หรอ
ทำไมดูตุน
ไม่เลือกเหรอ
ไม่
ไม่เลือกเลย
สำคัญหมด
เออ
สำคัญ
มีหัวร้อนไหมพี่มิวเวลาเล่นเกมอะไรเงี้ย
อ่ะ เล่นเกมแบบเขาติดเกมจนแบบว่า
เอาไม่ค่อยครับ
ที่เขาไม่ค่อยเล่นกับคนมากเขาเล่นกับคอมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ปะ
เล่นเกมแบบ introvert เหรอ
ใช่ใช่แต่ก่อนได้ข่าวว่าหัวร้อนเหมือนกัน
เออ
แต่ก่อนมีแบบ ROV อะไรอย่างเงี้ยที่แบบโอ้โหเป็นคนไง
อ่าอ่า
ใช่จะมีกวนที่เล่นครับแล้วบางทีเหมือนมันทำให้เรานอนดึก
อ่า
เออ
ก็เลยปรับเป็นเล่นกับแบบบอทแทน
อ่า
เล่นเกมที่เหมือนเป็นเนื้อเรื่องนะพวกนี้
เป็นเนื้อเรื่องเป็นเกมเนื้อเรื่องครับ
เออมันจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
ก็เหมือนส่วนใหญ่ก็จะพยายามแบบให้เขามีส่วนร่วมในการแบบช่วยกดคาชาอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันจะมีแบบเปิดตัวแล้วมันก็จะสุ่ม
เออ
เออก็เลยแบบให้กดให้จะได้มีส่วนร่วม
อ่า
แล้วคือการที่ผมกดเนี่ยมันก็ไม่ต่างคือนิ้วใครกับเกมมันจะให้ตัวไหนมามันก็คือได้เนาะ
อ่าก็คือเล่นคนเดียว
เราก็จะไม่เกี่ยวว่าเป็นนิ้วเราก็แบบกดก็ได้จะได้มีส่วนร่วม
ซึ่งพี่มิวรับรู้ไหมว่าเขาโมโหว่าติดแต่เกมไม่ติดเขา
จะได้มีส่วนร่วมไง ก็ติดอยู่แล้ว
เรารับรู้รังสีอำมหิตตรงนี้ได้ไหมว่ามันเล่นนานไปแล้วหรือว่ายังไง อย่าเขินสิเขาเขินกันหมด ถามเขาจะเขินอะไรกัน
คือถ้าสมมติว่าเริ่มเล่นนานนะครับก็เขาก็จะมีวิธีการแบบเหมือนมา
อ่า
skinship อะไรพวกเนี้ย
เออ
เออเหรอ
แล้วเลิกไหมเลิกไหม
สมมุติเราโฟกัสที่จอเราเล่นอยู่แล้วเขาเดิน
สมมติเราผมเล่น
อ่ะจริง
อยู่ข้างหลัง
เกมอยู่
นะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากเลย
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เมื่อมันออกออนไลน์ไปแล้วไงว่า
<laughs> ต้องขยี้ให้มันใหญ่มาก ตอนนี้จริงๆมัน
เอาผมเล่นเกม
นะครับ เธอให้ดูนี่หน่อยดูนี่หน่อย แล้วก็มองสลับกันไปสลับกันมาครับผมเราก็จะเอาไปแล้ว
อีกนิดอีกนิดตาจะเขแล้ว ครับ
<laughs> เราก็ต้องยื่นของเราไปให้ใกล้ก่อน
จริงๆตุนมีเดินแบบสะดุดปลั๊กมะให้มันล้มๆไปอ่ะ
ให้เป็นเสียงเลยฮะให้เรียกความสนใจ
เออสะดุดปลั๊กล้มแล้วไฟมันดับมันก็
อ๋อไม่ได้น่าจะต้องเอาลงส้วมเลยฮะ
โอ้
แบบว่า
ทิ้งไปเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้งานเยอะไม่เป็นไร balance ได้ครับไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่ดูหน้าตุน เพราะเวลาเขาเพราะมันรูปล่าสุดคือตุนหน้าอยู่แล้วหน้าแบบว่า พร้อมยุ่มอ่ะ
เออไม่คือเขาเล่นเกมแต่ผมก็บางทีผมก็ดู YouTube อะไรของผมนะคลิปแบบรีวิวท่องเที่ยวรีวิวรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วบางทีเขาเล่นจบแล้วแต่อยากคุยกับเราเราก็ดูอยู่เหมือนกัน
อ๋อเอาคืนเหรอ
เอ อใช่ ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
คือตอนนี้พี่มิวก็อยู่แต่หน้าจอไม่ได้อยู่กับตุน ที่จริงมันเป็นปัญหาไหมเรื่องเล่นเกมอ่ะ
เออผมว่ามัน balance กันได้คือเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นยานขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีวันที่มันติดมากหน่อยบางทีตามงานกลางวันอยู่ก็คือผมรู้แล้วมือถือเป็นแนวนอนเนี่ยคือไม่ใช่ทำงาน
อืม
เล่นเกม
เออมันจะคือแนวตั้งเนี่ยทำงานแต่ว่ามือถือแนวนอนเนี่ยไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็อาจจะแบบต้อง interrupt กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำงานแนวนอนไง
ทำงานไม่มีทำงานแนวนอน
ทำงานเดี๋ยว ระหว่างติดเกมกับติดแฟนไหนมากกว่ากัน
ติดแฟนอยู่แล้วครับ
เออ
เออมันต้องอย่างนี้
ยังไงแฟนก็ต้องมาที่หนึ่งเนาะ
แน่นอน
เออ
แปลว่าช่วงนี้ก็คือมีเวลา แบบเริ่มปรับจูนเข้าหากัน
โอ้จริงๆก็ คุยกันทุกวันทุกคืนอยู่แล้วครับผมระหว่างวันก็ catch up รอบนึงกลางคืนก็โทรยาวๆอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับก็
ซึ่งปกติ5 วันก็อยู่ด้วยกัน เอ้ยมี7 วันนี่หว่า
7 วัน7 วัน
เริ่ม ปกติ7 วันเนี่ยก็อยู่ด้วยกันประมาณ5 วันแล้วครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นแหละ
นี่นึกว่าอยู่ด้วยกันทุกวัน
มาก็
มันก็เหมือน
make time ครับ make time make time
ใช่ เหมือนแบบว่าบ้านก็อาจจะแบบห่างๆกันอะไร
ก็สลับกันไปค้างคนนู้นคนนี้อะไรครับ
เออ
เจอที่บ้าน
อืมตอนนี้ยังไงบ้าง ความคืบหน้าของคู่เราเราจะขอกันไหม
ก็คือตอนเนี้ยอย่างล่าสุดตอนไปช่วงปีใหม่ครับผมก็กลับไปบ้านเขาไปหาคุณตาคุณยายคุณตาคุณยายก็แบบอยากให้แต่งแล้ว กลางมิถุนายนนี้อะไร
อ๋อ เราเองด้วย
ซึ่งเราก็รู้สึกว่ายังแบบ คือมัน
คือเตรียมงานไม่ทันเอาอย่างนี้ดีกว่าครับคืองานมันเยอะ
เออ
มันมี detail เยอะมากๆในการทำอะไร
มาก แต่เขาก็ดีใจเหมือนแบบว่าคือยิ่งกว่า gen พ่อแม่เราก็คือ gen คุณตาคุณยายอ่ะก็ support แล้วเขาก็ถามเลยแบบตายายอะอยากไปงานแต่งคือแบบไม่รู้ว่าจะได้อยู่เห็นงานแต่งหลานหรือเปล่าแต่งปีนี้เลยได้ไหมอะไรอย่าง
อืม
ใช่เขาก็น่ารักมากๆ
เงี้ย ที่มิวเขารู้
แต่อย่างพี่ตุลก็ได้สัมภาษณ์ว่าอดทนนิดนึงเพราะแต่งหลายที่
แต่งหลายที่เหรอแต่งให้ชาวเน็ตรำคาญเลย
เออเราบอกว่า เราแต่งหลายประเทศ
แบบเมื่อไหร่มึงจะแต่งจบ
จริงๆมีการแจ้งคุณตาคุณยายไหมว่าเราจะต้องยังไงบ้างที่ไหนยังไงบ้าง
เราจะแต่งหลายที่
ก็ยังก็คิดว่าถ้าผู้ใหญ่มากก็งานเดียวก็ได้แบบว่างานอื่นเป็นเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ครับผม
เลี้ยงเป็นกลุ่มๆย่อยๆไป
ก็ดูแล้วแต่ว่าสปอนสายการบินอะไรจะเข้าหรือว่าจะเป็น
โอ้โห
ส่งแล้วนักธุรกิจท่านหนึ่ง
วางไว้ไหมคะพี่ตูนว่าแบบเอ้ยจะ
โรงแรม
กี่ที่
สักกี่ที่ดี
สัก จนกว่าคนรำคาญอะไรอย่างเงี้ยพูดเล่น
คือจนกว่าจะเกิดแฮชแท็กไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อยากให้จริงๆก็อยากให้เป็น งานที่แบบมีความหมาย meaningful อะเนาะเป็นหลักคือจริงๆก็ไม่ต้องแบบหลายที่ก็ได้แต่ว่าอยากรวบรวมคนที่แบบเติบโตมาด้วยกันคนที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบเหมือนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างแบบ
ซึ่งอันนี้คือประเด็นสำคัญเลยเพราะมีเยอะมากๆเลย
ญาติเยอะญาติเยอะ
คนสำคัญ
ใช่ไม่รู้จะจัดกี่งาน
ซึ่งเวลาคุณตาคุณยายบอกมาว่าเขาอยากเห็นเร็วๆเราเลื่อนขึ้นมา เพื่อเขาไหมหรือว่า
คือต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ปีนี้ตอนนี้คือแบบกำลัง set up หลายอย่างมากธุรกิจครับผมมันก็มีหลายอย่างที่กำลังต้องแบบจัดการแล้วเปิดเราแต่ว่าเราอยากทำงานให้มันออกมาดีทั้งงานส่วนตัวงานธุรกิจงานแต่งงานด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็ขอใช้เวลาหน่อย
แล้วเราจะไป
ขอเตรียมตัว
แล้วคู่เราจะไปแบบจดก่อนไหมคะเพราะว่ามันใกล้จะได้ใช้แล้ว
อาทิตย์หน้าแล้วนะ
จริงๆก็ใจเย็นก็ได้ <laughs> คือผมคิดว่าอย่างเรื่องสมรสเท่าเทียมที่fully legalized แล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีแบบมัน activate ทำให้แบบคนที่แบบ ผ่านการ เตรียมงานผ่านการที่แบบอะไรเงี้ยจะได้แบบลงมือทำสักทีร่วมพร้อมๆกันอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าอย่างของเราก็สมมติคุยกันว่า การเตรียมงานแต่งงานมันก็เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตอะเนาะมันแต่งครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวค่อยๆใจเย็นๆยังไม่รีบ
ก็คือแต่งให้งานแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยเตรียมงาน set up ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน
จะจด ครับ ครับครับเพราะว่าจริงๆก็อย่างคู่ชายหญิงที่เคยรู้กันมาเนาะการแต่งงานการจดทะเบียนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาว่าหลังจากนี้ชีวิตคู่มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบ่งอะไรร่วมกันหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ คือทำให้เราต้องไปศึกษากันมากขึ้นเป้าหมายในอนาคต
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่มิวมองยังไงเรื่องแต่งงานเอ้ยเรื่องจดทะเบียน
เออพี่บิวล่ะพี่มิวอะมองไงบ้าง
ก็ไม่มองยังไงเลย <laughs> ไม่
ตามเขาเลย
ก็อย่างที่เขาพูดผมว่าโอเคมากๆแล้วครับ ก็เดี๋ยวไว้ถ้าเราใกล้งานแต่งเมื่อไหร่ ก็อาจจะเป็นช่วงนั้นครับแล้วก็ย้อนกลับไปเรื่องทางครอบครัวแล้วกัน
อืม อืม
ค่ะ
คือถ้าสมมติว่าสามารถ ทำให้เขาได้ก็อยากจะทำเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าสามารถเร่งรัดขึ้นมาได้
ภายในปีนี้นะ
ก็คือถ้าสมมติว่ามันสามารถทำได้นะครับผม
หมายความว่าอาจจะเป็นแบบเป็นพิธีรีตองอะไรไปก่อน
แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็รอก่อนแล้วกัน
แต่มั่นใจว่าพี่มิวทำได้ เพราะว่าเนี่ยมาฝ่ายตุลเขาบอกว่าอยากเห็นงานแต่งหลานในปีนี้เราสามารถเร่งรัดให้เขาได้ไหมถ้าฝ่ายผู้ใหญ่ฝ่ายตุลขอมา
อืม
อีก11 เดือน
เป็น organize ได้อยู่แล้ว
เฮ้ยผมเป็นนัก manage อยู่แล้ว
เอ อ
อยากให้อะไรเกิดขึ้นสามารถ
กลัวไหมกลัวเซอร์ไพรส์
ใช่
ทำได้
อีกไหม
ดีดนิ้วได้
เออ
นี่ธานอสเหรอ
เขา
ธานอส
เหมือนเขา
หายหมดเลย ไม่ได้มี
อ่ะพี่ตุลกลัวไหมกลัวเขาเซอร์ไพรส์
เหมือนเขาแอบไปคุยกับสถานที่มา
อ่ะ ทำไมเรารู้อ่ะ
<laughs> แต่ผม
ไงอ่ะ
ทำไมเรารู้อ่ะ
โป๊ะเหรอโป๊ะ
แชร์กันแชร์กันแต่
อ๋อ
แต่
ยังไม่อยากบอกอะไรอย่างงี้คือแบบก็เข้าสู่
การ
process แล้ว
ถ้าพี่มิวเขาจะเลื่อนให้มาเร็วตามที่คุณตาคุณยายขอมา
อุ้ยไม่น่าทันแต่ก็แต่งหน้าหนาวดีกว่าไหมหน้าหนาวจะได้
อากาศดีๆเนาะ
อากาศดีๆอะไรดี
หนาวอยู่
เย็นอยู่ 5 วัน
พรุ่งนี้เหรอ
ไม่ต้องพูดหมด
ไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องพูดหมด
คือ
ครับ
อืม
วาเลนไทน์นี้เลยเหรอ ยังคือประเด็นคือเหมือนช่วงต้นปีครับจะโฟกัสเรื่องธุรกิจมากๆ เพราะว่ายังก่อสร้างอะไรไม่เสร็จเลย
อ่า
อืม
ก็เลยคิดว่าอาจจะโฟกัสตรงนั้นก่อนครับวาเลนไทน์น่าจะยังไม่ทันแน่นอน
อาจเป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าสมมติเราอยากทำปีนี้ให้แบบคุณตาคุณยายเพื่อแบบให้ผู้ใหญ่อ่ะอาจจะเป็นแบบพิธีก่อนเป็นพิธีภายในครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้ไหม
อ่า
ก็ต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าทำให้ได้ก็จะทำให้
งานวิวาห์เดียวดายภายใต้แสงจันทร์อ่ะ
แต่อยู่แต่อยู่แต่อยู่แปะคำมันแปลก
กันเอง
ไปดูอะไรมา
มีแบบ10 คนมี10คนอะไร
มันเอากันเองน่ารัก
ครอบครัวเฉพาะครอบครัว
อ่ากันเองกันเอง
น่ารักเออภายใน
ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่ผมจะเจอทุกคืนนะครับ
ๆทำไมอ่ะ
แบบเล่นเกมอยู่แล้วก็จะมีอะไรก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมา
อ๋อเป็นคำประโยคขึ้นมาอย่างนี้เหรอแบบพูดออกมา
เหมือนแบบเล่นละครเวทีอยู่
ใครเครียดครับใครเครียดกลาง
เขาเป็นนักแสดงไง
ใช่ผมเลยต้อง
วันเครียดมาเยอะ
improvise ตาม
พอมาเจอตุลปุ๊บเครียดกว่า
ครับ ไม่สบายใจ ก็น่ารักดีตลกดีอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเราชอบ entertain แฟนเหรอคะหรือว่ายังไงครับ
ผมว่าเขาน่าชอบ entertain ตัวเอง
เห็นทุกคน
entertain ตัวเองก่อนเลย
เวลาอยู่ด้วยกันมันหวานแค่ไหนอยาก
<laughs>
หวานแค่ไหนอะครับ
หวานไหม
หยอดมั้ยมีหยอดกันมั้ย
เขาชอบเขาก็ติด skinship อะเขาชอบมาบีบเอวแล้วเรียกเราแบบหมูเด้งอะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงตุนถ้าตุนหมูเด้งนะที่นี่อ่ะ ที่นี่หมูหันแล้วเนี่ย
ไม่แต่ก็แบบเหมือนจับแล้วน่ารักดีไงเหมือนหมูเด้ง
แป๊บนึงตรงไหนมาเด้ง
มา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 
ไม่ตรงไหนมาเด้ง
คือหมั่นเคี้ยวแฟนว่างั้นเถอะ
เออหมั่นเคี้ยวเออผมเป็นคนขี้หมั่นเคี้ยวด้วย
เออ
ก็เรียกที่รักครับ ทำไมเหรอนี่ <laughs> เขาเรียกกันว่าอะไร
อย่างไรคนสงสัยออกงานคู่กันเนี่ยคือเก็บเป็นกองกลางหรือเก็บเป็นส่วนตัว
เก็บไป
ยัง
ตกลงไม่ได้ พอเรื่องเงินหันหน้าความเลยแล้วคือยังไง
เขาไปถามคำถามแปลก
มันเก็บไว้แบบว่าส่วนกลางเพื่อที่จะแบบว่าเป็นเงินในอนาคตคู่กัน
อืม
มามาเพิ่งบอกเลยบอกว่าเออถ้าพี่มิวเรียกมาทำงานคู่นี่นะอย่าลืมเบิกด้วยนะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ๆใช่ใช่คือบางทีผมมันไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่อง
เรื่องเออใช่ใช่ใช่
เงินเวลาทำงานไง เลยต้องเตือนเขาว่าอย่าลืมเบิกด้วย เพราะว่าเงินเข้าบริษัทผม
แต่ก็
ครับ
นี่แหละครับก็ใช้ด้วยกัน
แต่ก็ใช้ด้วยกันนะครับ
เออด้วยกันก็ใช้ด้วยกัน แต่ไม่ค่อยได้รับเลยที่ผ่านมาก็พี่มิวเพิ่งสึกหมายถึงว่าพี่มิวเพิ่งสึกด้วยใช่ไหมก็
เขา
แล้วตุนอ่ะ
เข้าใจความหมายแล้วว่าไม่ได้รับเงิน
อ๋อไม่รับอ๋อไม่รับงานไม่รับงาน
คือไม่ใช่ไม่ได้รับงาน
เอาใหม่
ตอนแรกไปทางแปลกๆนะ
เดี๋ยวชาวเน็ตเข้าใจผิด
ไปทางไม่ค่อยดีแล้วเมื่อกี้
เออ
ออกทางโจรเหรออ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้ไม่ค่อยได้รับงานไม่ได้รับงานเออต้องพูดได้เคลียร์เดี๋ยวเขาหาว่าเก็บเงินแล้วไม่ให้
ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยคำตอบเนี้ยก็คือเป็นคำถามแรกที่ถามว่าใช้เงินกระเป๋าเดียวกันไหม
ใช่
สรุปกระเป๋าเดียวกัน
อะไรกันโอเค
อ่ะ
เอามาเขาจะอะไรไงต่อ
เบอร์ละอ่ะ ก็
เพิ่งบวชมา
ก็หลังจากพี่มิวเขาเพิ่งสึกมาแล้วช่วงนี้ก็งานคือตุลกำลังให้ทำโปรเจกต์ให้มันเสร็จอะครับที่ทำโครงการอยู่ที่บางนา
ครับ
อืม
ก็ทำคาเฟ่ด้วยกันเปิดในโครงการด้วย
อืม
ครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหลังจะคิดว่าจะเปิดแบบภายในปลายกุมภา
เรียนเชิญ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วอวยพรตรุษจีนคู่กัน
ก็ขอให้ทุกๆคนเฮงๆนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผม
ครับผมก็เป็นปีใหม่แล้วก็ขอให้แบบพลังงานเปิดรับพลังงานดีๆเข้ามาสิ่งใดที่กังวลอะไรก็แบบทิ้งไว้ปีเก่านะครับ
เออ
อยู่กับพลังงานใหม่ๆนะครับก็新年快乐恭喜发财
เน่กงกงฉีอ่ะ
ก็ อังเปาตัวตัวไกด์
เออ
อังเปาตัวตัวไกด์
เราต้องให้เขาสิ
เอาเหรอ
เออ นี
มีซ่องแดงด้วยฮะลุ้นเอาไม่ใช่
เออ
ผ้าแดงด้วยประเด็น
ผ้าแดง
อันนี้ของผม
โอเค insert ค่ะ ขอบคุณค่ะ insert ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ